เจนได้คนบัดต้อมแล้วมันมันห้องมาได้จ้ะเนอะ ไม่ใช่ว่าบ่ห้องนะครับตอนนี้มันโคนมันแตกอยู่ ห้ามโครงการไปก่อนป่ะ ของกินมันนัก เอ๊ะแมงงนนี่มัน ร้านหลับร้านลู่มันบอกไปมันมาตอบงัวเฮาเนี่ย อีแม่มาขอฟังแม่งอมโคนยังบาดต้อมแตกกันไปหลายชายพ่องแตกไปหางัวพ่องแตกไปหาควายตะกี้แตกไปหาของหวานว่าเฟิ่นนะ ขอขอบคุณจ้างซอเฮาจะได้ซออื่นนะวันนี้ตึงตัวตึงเปิ้นฮือมาที่พ่อหลวงสอนชัย ตอนนี้จ้างซอมือมันก็บ่ว่าง ไล่แมงงูนแห่ปันตายมึงยังบ่ไปร้านลาบหมูลาบควาย มันมาต่อมาอย่างตีงัวยางอ่ะเบียร์สิงเบียร์สิงมีไหน ขอน้ำใจยื่นขึ้นมาบนแฮ
โอ้แม่เลี้ยงตังข้างนี่เปิ้นม่วนแล้วเนอะ
น จีมันมากินเบียร์จางเบียร์สิงเบียร์สิง
จำเดียวแม่เลี้ยงปั้นจะออกมาเต้น
มึงลงไปมึงลงไปของวัน
จะมีเสียงเพลงก็เหมือนกัน
มึงลงไป มึงลงไปเร็ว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 
กำเดียวและจะห้องฮือฟัง
ไปเอาเบียร์เบียร์สิง ไปเลยเร็วเร็วเร็ว
แม่เลี้ยงคนงามเอามามอบ
เออลงไปลงไป
ขอขอบคุณผู้ที่ใจบุญเฮาไม่จะเอิ้นบอก
เออลงไปลงไปลงไป
แม่เลี้ยงเปิ้นเอามามอบเพื่อกับทีมงานจ้างซ้อแม่เลี้ยงอย่างก็
เออลงไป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 เปิ้ลเอามาเฮ้อละไปซื้อมาเฮ้อละ
ฮะ แม่เลี้ยงแดง
เออเออไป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 
กำเดียวเจ้าอย่าเอาใส่แก้วเข้ามาแล้วคือแม่เลี้ยงแดงวันนี้ก็เปิ้นเป็นแฟน
มึงกินมึงลงไป
เอฟซีจ้างซอข้าเจ้าขอบคุณตั้งแม่เลี้ยงแดงหมอกตาวันแรงก็เอามาฮือแล้วเรา ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ๊แดงนะเจ้า
ขอบคุณตั้งแม่เลี้ยงแดงมอกตาวันแรงแม่เลี้ยงแดงหูใจ สละปัจจัย เอาเบียร์มาฮือบนแฮนแม่เลี้ยงแดงเอ็นดูผ่องพันนะเบียร์จ้างแล้วมันกินบ่จ้าง ซื้อมาตำบนแฮนเอ็นดูกับผ่องพันจ้างซอ เอาน้ำแข็งมาเพื่อหาตัว บัดเดียวกับมาตึกผ่องพัน ลงผ่านไปเสาะหาน้ำแข็งมันมาโซยามตาวันเลง บางพ่องก็อยู่ไกลอยู่ไกลพ่องเบียจ้าง พ่องเบียสิงพ่องไปใจตังงัวหานพ่อชอนชัย จีมันแตกปูนแตกเพ เอา ฮะ บาเดียวตั้งพ่อหลวงสอนชัยเงาเป็นชายเป็นนักเป็นนาวันนี้ตั้งใจนกมา เอากับมาปั่นมาสู่ตึงมาบอกว่าเป็นงัวเป็นควาย ปั่นละอีลุงอีปูตั้งบนเฮาได้แผวหมู งัวหันงัวยางลำลำขอบคุณนักๆครับน้ำใจของพ่อหลวงนะครับ โพดไปแผวตั้งน้องกันนิกาจิตเมตตาเอามาแบ่งมาป่านฮือพ่อน้อยฮือพ่อนานฮือคนเก่ปั่นฮือคนเฒ่า ได้กินตึงจ้างปีจ้างซอขอขอบคุณและน้ำใจเจ้าภาพเก่า จีมที่น้อยบาเต้ากับพี่น้องป่าตึง
กะว่าเจ๊แดงปั้นเอามาฝากขอบคุณมากมากสำหรับเบียร์สิงเอามาฮือจ้างซอแม่ยิงเฮาจะกินจะเอาแก้วจนแก้ว วันนี้ก็มาแอวป่าตึงมาถึงมันม่วนใจยิ่งแล้วจะเอาแก้วจนแก้วคอยตะสะแววกลับมาใจไอ้วันมุกกะโปบ่มีมารยาทอันล้ำเหลือก่อน
เนี่ยได้แฮมที่มีมีดมาตัวเลย
กำเดียวเฮาจะก้อยเต้นจะได้ห้องเพลงเอาใจคนหลายโรงทานก็ซ้ำมีหลายจังซอยอีนายจะเอ่ยจะอู้ปะหูโรงทานก็ไผ่เปลี่ยนไผ่จังซอยอีนายเจ้ากระตึงไข่หู
ตั้งได้แฮมอ่ะ
มาปุ่นทำละ
ที่ไหนแฮมอ่ะ
จีมมาหูเหมือนกันนักล้ำเกินนี่แม่วันนี้
ตอนนี้มีก้าของป้อหลวง คนใหญ่เป็นถ้อยเป็นชายขอบคุณนี่กาน้ำใจ น้องกันนิกาน้องเนา ครอบครัวของพ่อหลวงสอนชัยเอามาปั่นฮือคนแก่คนเฒ่า ขอบคุณตั้งน้ำเบียร์น้ำเหล้าแจงตั้งปูนโต๊ะแม่เลี้ยงเด็ก โหงทานย้ำบ่ายมาหลายมานักโขนมาตึงต้มโขนมาตึงแกงขอบคุณละน้ำใจเจแดงอันนี้เปิ้นมีเบียร์สิงเอามาปั่นฮือผ่องพันแม่ยิงเบียร์สิงมีปุนกับแก้มมีเพ จีมที่ไหนบะเต้าป่าตึง
กำเดียวจะห้องแม่ง่อมข้ามาจอมผมแม่ใส่แว่นตาเมื่อตะกี้เปิ้นเขียนขึ้นมา บอกว่าใครฟังแม่ง่อมขอเฮอละอีน้องผ่องพัน ห้องเฮอฟังเสียก่อน เจ้าของโบสเพลงแม่ง่อมอันนั้นจากวงการันนาตี
ครับ
วันนี้ขออนุญาตนะเจ้าเอามาฮ้องให้แม่ฟังเนอะ
ครับของพ่อหลวงประพันธ์พ่อหลวง
อีแม่เปิ้ลกระตึงชอบบอกคือจ้างซอสาวจีเจ้าจะห้องตั้งบนเวทีของการันตีเสียงพันขออนุญาตกับพ่อครูป้าพันเฮามาเล่นมางานฮือม่วนกันเต้านั้น
พ่อสาย
จีม และนอ
เปิ้นขอเพลงกับแม่ง่อมไผ่กันอีน้องที่เปิ้นง่อมคนลาย
ก็ว่า
ตั้งโต้เจ๊แดงมีหลายลาย
ตั้งปุ้นให้จะง่อม
สูยังบ่ถามตั้งปูนง่อมบ่ง่อม ไปถามแล้วก็ตั้งเจ๊แดงเจ๊แดงบอกไม่มีหรอกน้อง
ง่อม
ตรงนี้เจ๊แดงไม่ง่อมถ้าจะง่อมตั้งเพจ้างจะมี
ถ้าจะมีเจ๊แดงจนแก้วเจ้า
ตั้งเพมี ยิ่งฮือเจ๊แดงยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้เป็นเศรษฐี เจ๊แดงน้ำใจเปิ้นดีเอามาตามเวทีให้สาวน้อยขอบคุณนักนักหลายหลายหงทานพ่อหลวงสันชัยคุณรอจะเป็นร้อย จีมยังบ่หมดเตือนา
วันนี้อาหารกับข้าวเข้ามาแล้วเล่าตึงมาฮือมัวมองขอบคุณเจ้าบ้านเจ้าจองได้สละเงินทองสละเงินบาทหือเปิ้นเอาละกับข้าวของกิน อันนี้เสียน้ำมันหยาด ก้อนซื้อกระเสี่ยงหลายบาท บะหมี่มาหลายญาติเฮียเลยไอ้วัดโอ้เสียดายนะของปูดของแปง ก็ขอขอบคุณตั้งเจ้าภาพเก่าบ้านเฮาเปิ้นบ่ได้นิ่งเฉยตะกี้เปิ้นก็ยังมาเกยกับจ้างซอผ่องพันสาวน้อย กำเดียวจะค่อยเปลี่ยนรายการอีแม่เปิ้นเขียนขึ้นมาเรียบร้อย รับรองอีแม่แม่ง่อมวอกเมีย เมียได้ยังมาอยู่ผัวจัดหมา
ขอโทษที่น้ำมันย้อยควมไปเรียบร้อยแฮบ่ได้กิน อันนี้จะว่าขอริน ขอรินใส่ไปแหมใหม่ กำลังตั้งกะหน้าจอ กำเดียวละจะเอาใจใส่ จะห้องเอาอกเอาใจคณะสถาพี่น้องป่าตึก ชงใหม่ชงใหม่ชงใหม่ ตอนนี้ลงทานพ่อหลวง จ้างจะข้างจะเหลือ
มี บ่ต้องกลัว
มีตึงเหล้าตึงเบียร์บาดเดียวรอตึงกับแก้มมีตึงหมูมีตึงงัวบาดต้องกลัวน้ำใจเฮาบะเลง จีมตอนนี้ก็ยังมี
กับพี่น้องบ้านเฮาน้ำใจบ่ใจแรงป้อนเอามาเท่งยามแรงของกินเจิญเตอะป้อใจแม่ยิงไปกินกันเหียก่อนเพราะวันนี้โรงทานยกมาคณะศรัทธากินฮืออิ่มต้องเวลามันค่ำมาจอมพร้อมกำเดียวเฮาจะห้องเสียงเพลง
หมดแล้วค่ะ
มีแผวอาหารกับข้าวเจ้าภาพเก่าเปิ้นได้กะเก่งจ้างโซเฮาจะก้อยห้องเพลงจะได้บรรเลงเอาใจเจ้าบ้านมาวันนี้พี่น้องกูคนเปิ้นมาสร้างกุศลอุดหนุนช่วยกัน
หมดละ
จีม และน้อง
มีตึงบอกเมียมีตึงแม่ง้อมจะเอาใจพ่อแม่กับพี่น้องลุ่มพามตะกี้ตังพูดเปิ้นไข่ฟังนะไข่ฟังเมียด่ายังมาอยู่ เจ๊แดงไข่ฟังแซมด่าผัว ฮือผ่องพันก้อยจ๋าก้อยอู้จะได้เอาใจตึงลุงตึงปู ตะกี้เปิ้นขอแผ่วบอกเมีย
อ๋อ
อีแม่จะฟังบอกเมีย
เอากำเพลงเนาะ
อ่าก็สลับซับเปลี่ยนกันไปเอาอกเอาใจพี่น้องตั้งหลายขอบคุณนะพ่อหลวงสอนไซ ตอนนี้เหลือกาเข้าหนึ่ง งัวหานหมดไปแล้วนะพี่น้องศรัทธากินจนหมดลึง
แจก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 จูนมดลืม
จีบแม่มาที่หลังได้กันนะพี่ตาแดง
วันนี้ป้าเอามาแจกคนละแวด
ไอ้มา เก็บหมด
ก็ได้เถืองวันนี้กะติงานป่าตึงเปิ้นคือถึงพี่น้องเจ้าบ้านสาธุอนุโมทนา ขอฮือผลบุญไปกำบ่ได้กึดล่ำต่ำสร้างขอฮือทุกท่านเจริญ มันมีมารยาทอะมึงอะ เปิ้นก็เอามาฮือจ้างโซบัดได้ขาดได้เขื่อนขอฮือกะเจริญเจริญตั้งนี้ต่อไปมีของมีเข้าก่อนว่ารวยแล้วขอฮือรวยแหมฮือได้คำแดงเต้าขะแนงบะเปา
จีบและนำบทบาทนี้ย่างกันสักกำก้อยเปลี่ยนระบำเอาใจลุ่มหาน จีบ
เล วา พักคืออีแม่ได้กินข้าวเหียสักกำนะเจ้า
ตึมได้ซอดีแท้
เอ้ย
โอ้
อ่อนมาแหมแล้วอันนี้เฮ็ดหอบก็ลูก เฮ็ดหอบก็ครับ
นะ
ลูกล่าเอาอย่างมา ลูกล่าเอาอย่างมาคือป้า
อ๋อละอ่อนหันว่ะ
อู้ไปใจใหญ่ไปใจละอ่อนใหญ่
อ่าหมดแล้วนะครับบะมีอย่างครับอย่าไปสนใจครับหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
โหลดมันเข้ามาอ่าเปิดกระสอบออกมาแล้วคืออะไรครับผม วัวย่างมีแหมหน่อย โอ้ป้อเลี้ยงเออป้อเลี้ยงอ่ะเขาจะห้องป้อเลี้ยงดิกๆอ่ะ ป้อหลวงอ่ะห้องป้อเลี้ยงถึงป้อหลวงอ่ะถึงป้อหลวงถึงป้อเลี้ยงอ่ะเนาะอีแม่เนาะ ป้อหลวงสอนชัยก็เลี้ยงดีแตะดีว่าพอฮะ โอ้ มาแหมแล้ว
อ่าตอนนี้นะครับขบวนที่เขาจะตั้งกันเฮนะครับคือพระโฮมพระธาตุ
อ๋อ
แล้วก็ ชัด อ่าอย่าชัดพระวิหารของพระเจ้าพระเจ้าตันใจ ชัดพระของพระวิหารเนี่ยเขาจะเฮกันที่บ้านพ่อประสานมา อ่าแล้วก็ผ้าห่มพระธาตุผ้าห่มพระธาตุตัวเองที่ไหนหน้าวัดเลย ครับ ครับ ผ้าห่มพระธาตุนี่เขาจะ ตั้งขบวนกันหน้าวัดนะครับเดี๋ยวเขาจะแห่กันรอบพระวิหารเนอะ แล้วก็แห่ขบวนชัด ของพระวิหารของพระเจ้าทันใจที่บ้านพ่อประสานนะครับ ทุกท่านนะครับ อขอให้ไปร่วมตั้งขบวนกันได้ณตอนนี้เลยเนอะครับณตอนนี้เลยนะครับ มีสองอย่างนะครับ มีที่บ้านพ่อประสานอันนั้นเขาจะแห่ ยอดชัดนะครับ เพราะว่า เกาหลักมีที่บ้านพ่อประสานเนาะนะครับขอให้คณะศรัทธานะครับ ทุกท่านญาติมิตรสหายคำทั้งหลายนะครับเราไปรวมจุกันที่ฮั่น แล้วกันหน้าวัดตอนนี้เราจะได้แห่ ผ้าห่มของพระธาตุนะครับขอให้ทุกท่านไปจุไปจุมนุมกันที่ฮั่นตัวนะครับ อ่า เพื่อไปรวมกันที่ฮั่นก่อน ตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลยนะครับ อ่า ฮะ อ่างัวงัวย่างงัวหันหมดแล้วนะครับไม่ต้องรออย่างละไปเมื่อไปจู้กันปุ้นเลย ไปจู้กันปุ้นเลยนะครับที่บ้านพ่อประสานนะครับแล้วก็หน้าวัดนะครับ เดี๋ยวเขาจะแห่จ้อพอ จ้อชัดมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไปจู้กันเดี๋ยวเขาจะแห่ผ้าห่มพระธาตุเจดีย์นะครับ แวดวิหารสามรอบ ตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลย ครับตำบลวิธีผามซอเดี๋ยวขอเปลี่ยนระบบจะซอซิ่งละนะครับจ้างปีเขาจะกิน